สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Love Dog อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ คุณแม่เอาขนมสุนัขนะคะ มาฝากกันนะคะถึง2สูตรด้วยกันนะคะ แต่ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์ให้พี่แสบด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันค่ะ
ไม่เยอะเลยนะคะ ก็คือข้าวโอ๊ต อันนี้เดี๋ยวแม่จะต้องเอาไปปั่นก่อนนะคะ แล้วก็แครอทซอยนะคะ ซอยทิ้งไว้เรียบร้อยแล้ว รวมถึงนะคะ โยเกิร์ตรสธรรมชาติค่ะ และไข่1ฟองค่ะ และนะคะหมูตุ้มหมูนะคะ หรือไก่ต้มก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำกันนะคะ โดยที่แม่จะเริ่มทำไข่ค่ะ เราก็จะใช้แป้งข้าวโอ๊ตกันนะ เราก็ปั่น นะคะ มันก็จะได้ข้าวโอ๊ตเป็นลักษณะอย่างนี้นะหยาบๆพอนะคะ ไม่ต้องละเอียดมากนะ นั้นนะคะ แม่ก็จะเอามาใส่ในไข่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เอาข้าวโอ๊ตใส่ในไข่แล้ว แม่ก็จะคลุกเคล้านะคะ ข้าวโอ๊ตนะคะ เศษ1/2ถ้วยตวงนะคะ กับไข่ให้เข้ากันนะคะ มันก็จะได้ในลักษณะอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ ทีนี้นะคะแม่ก็จะใส่ในส่วนของนะคะ แครอทซอยนะคะ ปริมาณตามชอบเลยนะคะ อันนี้ และโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะ ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ แม่ก็จะเอามาเข้ากันนะ ก็จะใส่ในลักษณะนี้นะคะ แล้วเราก็บดให้เข้ากันนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ เราจะใช้กระทะเทฟลอนนะคะ ในการทำเพื่อที่จะไม่ให้ติดกระทะนะคะ ซึ่งการใช้กระทะเทฟลอนมันจะดีกว่า ตรงนี้นะคะ เราจะต้องบดให้ละเอียดที่สุดนะคะ ก็จะได้ในลักษณะอย่างนี้ เดี๋ยวเราไปตั้งกระทะกัน ทีนี้นะคะ แม่ก็จะแอดน้ำมันมะกอกนะคะ เพิ่มน้ำมันมะกอก ติดกระทะ นะคะ ไว้นะคะ แล้วก็เราจะต้องมีฝาทุกครั้งนะคะ ฝาเนี่ยจะเป็นลักษณะที่เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ คือเราต้องปิดรูระบายอากาศตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะ เราจะปิดรูระบายอากาศตรงนี้ไว้ประมาณ5นาทีนะคะ เพื่อให้ความร้อนด้านบนมันจะอยู่เวลาเราอบเนี่ย มันจะได้สุกไวนะคะ เดี๋ยวเรารอแป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะ ทีนี้นะคะ เราก็จะได้อย่างนี้นะ แล้วหรี่ไฟให้ต่ำที่สุดนะคะ แม่ๆ เดี๋ยวมันจะไหม้ก่อนนะ ระวังนะคะ ตรงนี้สำคัญนะคะ ใช้ไฟต่ำที่สุดค่ะ เราก็ใส่ลงไปนะคะ ขยี้ให้มันเป็นแบบก้อนที่เราต้องการหน่อยนะ คะ เป็นมินินะคะ อันนี้ อันนี้แบบไม่ต้องมีเตาอบกันเลยนะคะ น้องหมาก็ได้กินคุกกี้นะคะ ธัญพืชนะคะ ที่น่ากินมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ แสบชอบมากๆเลยนะคะ แล้วก็ระบบย่อยเนี่ย โดยเฉพาะหมาสูงอายุตัวนี้จะดีมากเลยนะคะ คุณแม่ฝากแฟนเพจด้วยนะคะ แฟนเพจนะคะ อาหารสุนัขทำเองง่ายๆนะคะ เดี๋ยวแม่จะไปใส่คำว่า by love dog ด้วยนะคะ แล้วเร็วๆนี้เราก็จะมีกิจกรรมนะคะ แจกนะคะ ในส่วนของน้ำยาอาบน้ำนะคะ เราปิดฝาไว้ค่ะ รอนะคะ ประมาณ เราปิดฝาไว้นะคะ ฝั่งละประมาณ3นาทีนะคะ จริงๆนะคะ ถ้าเกิดอบนะคะ ไล่ความชื้นจะใช้เครื่องอบเนี่ยจะอยู่ได้นานกว่า อันนี้อยู่ได้ประมาณ3วันนะคะ ถ้าเกิดว่านั่นก็ต้องทิ้งนะ แต่น้องหมากินแป๊บเดียวเองอะค่ะ แป๊บเดียวก็หมดแล้วนะคะ เอาละค่ะ จะเห็นได้นะคะ ข้างละประมาณ1นาทีนะคะ เห็นไหม เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตักแล้วก็ไปเสิร์ฟพี่แสบกันค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะ คุกกี้ในลักษณะนะคะ มีไฟเบอร์สูงนะคะ เหมาะสำหรับทุกหมาทุกสายพันธุ์นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ คุณแม่ได้ใส่นะคะ ในส่วนของ นะคะทำเป็นก้อนๆอย่างนี้ เดี๋ยวเราเอาซ่อมนั่นอีกทีหนึ่งนะ ในส่วนของปลาแซลมอนนะคะ อันนี้ต้องเก็บในตู้เย็นนะ ไม่งั้นมันจะอยู่ได้ประมาณ2วันถึง3วันนะคะ แต่ส่วนมากน้องหมาจะทานหมดก่อนนะคะ วิ่งพี่แสบนี่จะทานหมดนะคะ คุณแม่จะเอาไว้ช่วงออกกำลังกาย แล้วก็ช่วงที่พี่แสบเขา ต้องทำกายภาพนะคะ ไว้ให้เขานะคะ ก็คือได้ประโยชน์2ต่อ แล้วอีกอย่างหนึ่งเราคุมความหวานได้นะคะ เราไม่ใส่แป้งกันเลยนะคะ ไฟบนไฟล่างนะคะ 180 องศานะคะ ประมาณ 15 นาทีค่ะ คุณแม่คนอื่นสามารถทำตามได้เลยนะคะ อันนี้นะคะ ทำแป๊บเดียวเอง ใช้เวลาแป๊บเดียวเองนะคะ ถ้าใครไม่มีเครื่องอบก็ทำกับกระทะก็ได้ค่ะ แต่อันนี้แม่ใช้เครื่องอบนะคะ เพราะมันจะได้ความแห้งมากกว่า แล้วมันเหมือนอายุมันจะอยู่ได้นานกว่านะ เอาสิ่งที่ดีๆให้กับน้องหมาเรานะคะ นะ หลายคนถามถึงพี่แสบนะคะว่าคุณแม่จะยังไงกับพี่แสบต่อนะ ก็ดูอาการตอนนี้กินยาไปก่อนนะคะ ประมาณหนึ่งเราให้เวลาตรงนี้ประมาณ1 เดือน เพราะว่าพี่แสบเป็นหมาสูงวัย หลังจากนั้นน่าจะฝังเข็ม ถ้าเกิดไม่ดีขึ้น แม่ก็ภาวนาให้ดีขึ้นเร็วๆ นี่นะคะ เราก็ทำอย่างนี้แบนๆยาวๆ เพื่อที่มันจะได้สุกง่ายๆนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราเข้าตู้อบกันนะคะ ไฟบนไฟล่าง 185 องศานะคะ เป็นเวลา 15 นาที เราก็ได้คุกกี้ แค่นี้นะคะ เราก็ได้ซอฟต์คุกกี้นะคะสำหรับเสิร์ฟน้องหมากันแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเสิร์ฟพี่แสบเรามาปลุกหมาอ้วนกันนะคะ ว่าหมาอ้วนจะกินไหม ดูนะหมาอ้วนกำลังนอนอยู่นะคะ ดูนะ เฮ้ย ไม่รู้สึกเลย เป็นอะไรไปแล้ว เจ้าอ้วน <laughs> ต้องบีทีละนิดนะ ถ้ามันกินหมดแล้วมันนั่นนะ นั่น หมาอ้วนไม่รู้สึก ของกินมายั่วทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ที่นั่น นั่นไงคะ หมาอ้วนกินแล้วนะคะ ก็เป็นวิธีการทำขนมแบบง่ายๆนะคะ แถมนะคะ เสริมในเรื่องของข้อให้น้องหมาได้ด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ช่วยระบบย่อยอาหารนะคะ จากตัวแป้งข้าวโอ๊ตนะคะ รวมถึงนะคะ กล้วยน้ำว้าด้วยค่ะ นะคะหมาอ้วนชอบ ต้องค่อยๆกิน กินอย่ากินตะกะสิลูก นะคะ ก็เป็นการให้ขนมน้องหมานะคะ เวลาเขาทำอะไรที่แบบ อย่างเช่นพี่แสบเนี่ย เดี๋ยวเราจะทำกายภาพนะคะ เราก็เลยต้องให้ขนมเขาอะนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณแม่และคุณพ่อนะคะ รวมถึงพี่แสบขอตัวไปทำกายภาพกันก่อนนะคะสำหรับสูตรขนมดีๆบำรุงข้อกันนะคะ ลองไปทำกันดูค่ะทำยากยังไงน้องหมาทานหรือเปล่า อย่าลืมบอกเราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ